ตอนนี้มาถึงการทำการหารนะครับ โจทย์บอกว่า 15 หาร 3 บันทึกค่า 15 ลงไปในเซลล์ 1 เซลล์ บันทึกค่า 3 ลงไปเซลล์ 1 เซลล์ ตอนนี้ถึงการใส่เครื่องหมายอธิบายก็คือเครื่องหมายหาร บนแป้นพิมพ์ไม่มีแป้นหารนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรที่พิเศษออกไปอีกหน่อยหนึ่ง ขึ้นไปที่เมนูบาร์ คลิกเลือกคำสั่ง insert insert แปลว่าแทรกนะครับ สิ่งที่เราต้องการแทรกก็คือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์จะอยู่ที่คำสั่งสุดท้ายเลยก็คือ symbol symbol แปลว่าสัญลักษณ์นะครับ คลิก symbol ลงไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้กรอบโต้ตอบขึ้นมา 1 กรอบนะครับ ที่ฟอนต์ ตอนนี้ค่าที่อยู่ในฟอนต์มีฟอนต์ชื่อว่า Wingding คลิก drop down button นะครับ แล้วก็ scroll ขึ้นไปหาข้างบน หาฟอนต์ชื่อว่า symbol ที่แปลว่าสัญลักษณ์ คลิกเลือก symbol แล้วก็หาดูว่าเครื่องหมายหารอยู่ตรงไหนนะครับ เครื่องหมายหารอยู่ตรงไหน โอเค เครื่องหมายหารอยู่ตรงนี้ คลิกเลือกเครื่องหมายหาร คลิก insert นะครับ เครื่องหมายหารก็ปรากฏลงในเซลล์ที่เราต้องการแล้วนะครับ เลือกคำสั่ง close โอเค เราก็ได้คำอธิบายเป็นเครื่องหมายหารแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มการคำนวณได้นะครับ เท่ากับ 15 คลิกเลือก 15 หารจะใช้เครื่องหมายหารที่แป้นเครื่องคิดเลขนะครับ ก็คือเจ้าตัวทับนั่นเอง กดแป้นทับเลือก 3 enter